จะมาชวนทุกคนเดินชม ป่าชมวัดครับ หน้าวิทยาลัยราชมงคลอีสานจังหวัดสุรินทร์นะครับ สะออนต้นไม้นะ ธรรมชาติแบบ รู้สึกว่าดีขึ้นเลยปอดนะหายใจ ตรงนี้ที่ผมยืนอยู่น่าจะเป็นค่ายลูกเสือนะ โอ้ หินอย่างดีแล้วมั้ง ค่ายลูกเสือจังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้เป็นตลาดนัดนะฮะคนมาขายของเต็มข้างหน้าเสาร์อาทิตย์ รถดูดซ่วมก็มีนะไม่ใช่คันนี้หรือเปล่า <laughs> ที่ไปชายแดน <laughs> คงไม่ใช่นะไกลขนาดนี้ก็คงไม่ไปแล้วย่านเอาแค่ย่านนั้นก็รถดูดซ่วม ก็จะไม่หวาดไม่ไหวแล้วแหละ โอ้ บรรยากาศคนมาขายของตลาดนัด เขาก็เริ่มเก็บแล้วนะครับ หน้าวิทยาลัยราชมงคลอีสาน ผมสะออนต้นไม้เลยมานั่งแบบมันมีที่มานั่งด้วยนะถ้าไม่มียุงนะ มานั่งรีแลกซ์พักผ่อนได้ วันนี้วันขายของตลาดนัดฮะต้นไม้ต้นอะไรฝั่งนี้เขาก็ เอามาขายนะพันไม้อะไรต่างๆใครอยากได้ก็ซื้อปลูก เสาร์อาทิตย์เนาะ มีทุกเสาร์อาทิตย์ ต้นอะไรเนี่ยต้นว่าหรือเปล่า เนี่ยค่ายลูกเสือนะครับค่ายลูกเสือจังหวัดสุรินทร์นะฮะ ต้นไม้ร่มรื่น ร่มรื่นร่มรื่น ต้นอะไรเนาะทำไมใหญ่อย่าง มะกอกบ่ ถ้ามะกอกมันต้องมีลูกสิ คล้ายๆนะผมว่าคล้ายต้นมะกอกนะ บรรยากาศน่าเก็บเห็ดเลย น่าจะมีเห็ดนะเนี่ย แต่ยุงเยอะเดินไปแล้วเดี๋ยวยุงเยอะ ยืนไม่ได้เลยยุงเยอะ นะยุงเยอะ วัดสวยนะครับวัดป่า ปาริ อะไรนะลืมแล้วโอ้ วัดป่า วัดป่าปาริสุทธาวาสหรืออะไรเนี่ยวะลืมทำไมต้องลืมชื่อวัดป่าเนี่ย ผมเคยพาไลฟ์สดชมแล้วครั้งหนึ่งครับ ต้นโมก คือดวงใจตัวเองนั้น หาใคร เคยได้ชื่นชม พาทุกคนชมมา มหาวิทยาลัยราชมงคลนะเขาปลูกต้นยางอะฝั่งโน้นผมเดินมาเมื่อกี้ แบบว่าต้นยางงามมากเลย <laughs> เขาไม่ได้กรีดเนาะให้แค่กรีดเล็กๆน้อยๆของนักศึกษาเรียนหรือเปล่า แบบว่า มัน ใหญ่มากนะเห็นแล้วสะออน <laughs> น้ำยางน่าจะเยอะนะ นี่ก็คือ หลวงพ่อ สูงมากนะประมาณ20 เมตรได้นะ15 เมตร ความสูง มากกว่ามั้ง20 เมตรนะ ตรงนี้เขาไม่ได้ทำทางอันนี้เขาทำแค่ประตูเดินเข้านะครับ ชัดแจ๋วเลยครับ ฝั่งนี้ข้างๆ ตรงนั้นก็มีให้นั่งด้วยนะ <laughs> เหมือนมีป้อมเลย <laughs> มีเก้าอี้ขาดเก้าอี้งั้นผมนั่งสบายเลย อันนี้จะพามารีวิว ผลไม้ก่อนนะครับ สะออนผลไม้ที่เขาปลูกไว้ของวัดแน่เลยเนี่ย เหนื่อยเนาะมีที่ดินปลูกอะไรก็ได้กินหมดนะเป็นดินไทย ดูแต่ป่าฝั่งนี้นะครับดูป่า คน ดูแต่ป่าโอ้ยมะละกอมีใครเด็ดไปกินหรือยังเนี่ยเขาว่ามันกินได้นะคนจีนเขากินนะเนี่ยไอ้ต้นไผ่อันเนี้ยหญ้าไผ่อะ อ่อนมะละกอ โอ้มีแต่ใบไม้เลยแต่ก็ปลูกกล้วยงามนะ กล้วยหอมทองด้วยนะเนี่ย มะละกอนะวันนั้นยังอยู่ยังเยอะเลยนะเขาเก็บแล้วมั้งเนี่ย คนเก็บแล้วมั้ง นู่นฝั่งนู้นก็เยอะแยะเนี่ยเขาโยนมันเล่นไว้หรือเปล่ามันขึ้นนะ ถิ่นช้างใหญ่ในโรงอบสมุนไพรนะใครจะมาอบเนี่ย80 บาท ก็เปิดบริการให้อบนะมาแบบขับเหงื่อขับอะไรนะ สะออนมากเลยอะ ต้นกล้วยอยากได้หน่อมั่งจังเลย <laughs> ได้สัก4 หน่อ5 หน่อให้ปลูกเป็นแถว วันนี้ไลฟ์สดมานานแล้วยังไม่มีคนเห็นเลยนะไม่มีคนดูเลยครับมันไม่ขึ้นว่ามีคนเห็นนะ โดนปิดกั้นแล้วล่ะ ปกติเมื่อก่อนไลฟ์สดประมาณนี้มันจะ มีคนเด้งขึ้นมาให้เห็น3 คน 4 คน 5 คน เป็นร้อยฮะ โอ้ยมันมีเห็ดนะคนเดินเก็บเห็ดนะ เขาเดิน ไปหาเก็บเห็ดดีกว่า เห็นเขาวางไว้ในเก้าอี้นะคนแม่ค้าเนี่ยเข้ามาเดินเนี่ยเด็ดเห็ด เนี่ยทางเข้าไปโรงอบสมุนไพรนะครับ มีคนมาใช้บริการเยอะคนก็อยากขับสารพิษสารอะไรเนาะ ที่วัดป่าแห่งนี้นะครับเขามีอบสมุนไพรครับก็มีแบบ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดอะไรพวกนี้แหละขิง <laughs> ขมิ้นแล้วแต่เราจะใส่นะสมุนไพร อบนะเสียวสะอ่อนดิ เขาปลูกไหมเนี่ยเขาโยนเมล็ดไว้หรือเปล่าอ่ะ ดูมะละกอเนี่ยอีกบ้านหนึ่งนะบ้านเราถ้ามีที่แล้วปลูกประมาณนี้แล้วก็กินไม่หมดหรอกเนาะ ถ้ามันปลูกได้ที่ยาวๆอย่างนี้แล้วก็ปลูกในล็อกนี้ก็เป็นมะละกอล็อกนั้นก็เป็น ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดกล้วยอะไรพวกนี้นะปลูกแค่นี้กับ มีพื้นที่แบบ มันปลูกอะไรได้กินหมดนะถ้าคนมีที่ดินนะมีที่ดินประมาณเนี่ยปลูกบ้านปลูกอะไร มาหาเก็บเห็ดอยู่นั่นน่ะก็มีเห็ดเดี๋ยวผมไปหาเก็บดีกว่า มะละกอมันก็เยอะไปเนาะมัน ลูกมันจะโตหรือเปล่าเนี่ยมันเยอะไป ทางค่ายลูกเสือนะเนี่ยเขาบอก ลึกเข้าไปแล้วมันจะเป็นแบบอาคารบ้านเรือนอาคารสร้างอาคารต่างๆเนาะ แต่มันดูแบบ มันนานแล้วมันก็ดูแบบ ทรุดโทรมพอสมควรนะ ตรงตลาดนัดนี่ก็เหมือนกันนะแบบว่าก็สร้างทำได้สวยมากนะเมื่อก่อน แต่มันก็ทรุดโทรมเนาะมันพังอะไรพวกนี้ เดินเข้าไปยุงกัดผมอยากจะเดินรีวิวมากก็ทำสวยมากเมื่อก่อนเป็นตลาดน้ำเนาะ อยากเดินเข้าไปรีวิว ต้นนมราชสีห์เยอะมากเลยนะเขาบอกว่าเอามาทา โน่นทานี่มันได้นะคนก็เก็บเห็ดเนี่ยแม่ค้า <laughs> เขาก็ลองเดินมาเผื่อมีเห็ดให้ เกิดมายังไม่เคยได้เก็บเห็ดเลย20 กว่าปีแล้วไม่เคยได้เก็บเห็ด ไม่ใช่20 กว่าปีละ30 ปีแหละ เก็บอยู่สมัยก่อนนะตอน20ลงไปตอนนี้50 กว่าแล้ว ยังไม่เคยเก็บเห็ดตั้งแต่ออกจากบ้านนะ มาอยู่ยุคนี้ก็ไม่ค่อยเดินป่าอะไรมันอะไรเท่าไหร่ ธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติสร้างเราเราสร้างธรรมชาติได้ โอ้ยถ้ายุงไม่เยอะนะ ทำไมผมไม่เจอเห็ดโคนสักกอหนึ่งวะผมจะเก็บเอาไปขาย แต่ผมไม่กินหรอกนะ ได้สักไอ้นี่เนาะเห็ดโคนสัก ป๊บหนึ่งนะ เก็บแล้วเอาไปขายเลยแหละเอาขายเอาเงินนะผมไม่กินนะเพราะผมไม่มีอะไรต้มกิน ป่าธรรมชาตินะครับ ถ้าใครขยันเดินป่านี่มีนะสุรินทร์นี่ไม่ใช่ว่าไม่มี อะไรนะมีเยอะนะแบบเห็ดป่าเห็ดอะไรเนี่ยของป่าธรรมชาติเนี่ยใกล้ๆเมืองสุรินทร์เนี่ยมันเป็นป่านะ เป็นป่าเป็นห้วยเป็นหนองมันมีเห็ดขึ้นนะเห็ดโคนเห็ดอะไร นี่มันเป็นต้นเนี่ยคล้ายๆต้นไอ้นี่เนาะที่เขากินน่ะ ผักคาดผักคาดอะไรเหรอใช่ไหม คล้ายผักคาดเนี่ยนะใบคล้ายกันเนี่ย คล้ายอ่ะคล้ายๆอ่ะ กินได้อ่ะ โอ้ยยุงตอดแล้วโอ้ยโอ้ยรีบหลบ <laughs> ตัวใหญ่ด้วย <laughs> ตัวใหญ่ด้วย โอ้ อย่าอย่าอย่าสวัสดีทักทายครับผม ทำไมกล้องมั่วจังกล้องผม199ครับ <laughs> ขอเช็ดหน่อยนะฮะ โทรศัพท์มัน 5-6 ปีแล้วครับ ราคา199ไม่มีปัญญาซื้อมาถูกหวยงวดนี้ก่อนนะครับผม <laughs> ทักทายสวัสดีครับขอบคุณนะที่กด อะไร กดไลค์ให้หน่อยครับ <laughs> เขามารับชม <laughs> ยุงกัด กล้องไม่ได้เช็ดด้วยครับมันมั่ว เดี๋ยวขอเอาผ้าเช็ดก่อนนะ <laughs> มันเช็ดฝั่งไหนได้อะไม่รู้ว่ากล้องไหนมันอยู่หลายรูเหลือเกินนะ เนี่ยผมไม่อยากถ่ายคลิปอ่ะผมสามารถผมไลฟ์สดเอาเลยกล้องมันไม่ชัดเลยอ่ะผมถ่ายแล้วผมมาดูอีกเครื่องหนึ่งอ่ะ มันก็ไอ้นี่เลยครับ มันไม่ชัด <laughs> เหมือนเดิม <laughs> ต้องใช้ทิชชู่ไหม <laughs> โทรศัพท์7 ปีแล้วครับ <laughs> เป็นคนซี่สะเกตครับเขตแดนลำดวน <laughs> ฝากติดตามด้วยนะครับ เห็นหน้าก็พอแล้วไม่ต้องเลยเนี่ยธรรมชาติแล้วไม่ชัด <laughs> ไม่น่าแบบว่า ช่องไม่เกิด <laughs> กล้องไม่ชัดเอง เดี๋ยวถูกหวยก่อนจะไปซื้อโกโปโกโปอะไรนะก็ว่าโกโป โอ้ยุง โอ้ยมีมะม่วงด้วยนะเนี่ย นี่ไง เพิ่งจะหายไข้นะโดนยุงกัดอะ ยุงป่ากัดอะ เพิ่งจะหายไข้อะ เอ๊ะผมว่าผมมองหน้าผมอยู่ในกล้องมันชัดนะ แต่ว่า เดี๋ยว หันกล้องไปไหนก่อน ชัดไหมครับ <laughs> ผมว่ามันชัดนะผมมองในกล้อง <laughs> ขออภัยนะครับทุกคน ใครผ่านมาเห็นนะดูได้ก็ดูให้อันนี้ธรรมชาตินะ ผมจะพาไปดูเขาอบสมุนไพรกัน80 บาท แต่มันต้องอาบน้ำก่อนนะถ้าจะอบซาวน่านะอาบน้ำให้ดื้อให้มันชุ่มก่อนแล้วมันเข้าไปแบบ นั่งให้มันร้อนมันเหงื่อแบบฟุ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 บ ก็ปลูกเนี่ยลำไยเนี่ยปลูกได้กินไวนะถ้าแบบลำไยตอนนะ มะม่วงหาว ว่าจะซื้อปลูกสักต้นอยู่ลำไย เนี่ยกล้วยหอมทองอ่ะอุ้ยยุงกัดแล้วไม่ไหวแล้วไม่รอดแล้ว นี่หอมทองนะแก่แล้วนะครับแก่แล้ว AI อะครับผมทำไม่เป็นนะครับผมชอบเสียงธรรมชาติ เสียงไลฟ์สด AI มันทำได้อะผมไม่รู้นะทำแบบไหน แต่ว่าผมฟังคลิปคนอื่นที่ไปใช้ AI ผมฟังดูแล้วผมอึดอัดนะผมไม่ชอบฟังเสียง AI ชอบเสียงที่มาเราคุยเองธรรมชาติ โอ้โห เนี่ยโรงอบสมุนไพรนะผมยังไม่กล้าเข้าไปถ่ายใกล้ๆหรอก เนี่ยมันเป็นแบบศูนย์สมุนไพรนะ คนมาใช้บริการเยอะนะฮะ ถ้าใครอยากอบก็อบนะ อาบน้ำแล้วเข้าไปอบข้างในฮะเนี่ย เป็นที่โทรศัพท์ <laughs> เป็นที่โทรศัพท์ผมหรือเปล่า <laughs> เป็นที่โทรศัพท์พี่ โทรศัพท์พี่หรือเปล่าไม่ชัดแต่ผมมองผมชัดนะผมว่า <laughs> แต่โทรศัพท์ผมมันเก่าแล้วล่ะ10 กว่าปีแล้ว <laughs> จะ9 ปีแล้วมั้ง ซื้อตั้งแต่ปีเท่าไหร่วะลืมแล้ว A อะไรนะ A71 นะน่าจะ8 ปีปีนี้หรือเปล่า เนี่ย นี่ก็ใต้ท้องแบบใต้นี่นะก็มีนี่ด้วยนะ เนี่ยใต้ เป็นแบบ อันนี้เนาะ ถ้าผมถือไม่สายไปสายมาเนี่ยผมก็พอดูได้นะครับ วัดป่าเร สมัยก่อนน่าจะบูมนะดูแล้วดูท่าทางแล้ว แบบว่า ดูแต่ไอ้ม้านั่งอะไรก็รู้เลยนะ เยอะแยะเลยอ่ะขายของมันในนี่เลย สมัยนี้เงียบ คนรุ่นใหม่ไม่ค่อยเข้าวัดเข้าวาหรอกผมว่า สมัยเนี้ย คนที่ยังเข้าวัดอยู่ก็มีผู้หญิงนะ ผู้หญิงจะใกล้ชิดกับวัดมากกว่าผู้ชาย ทำให้แบบ ใส่บุญใส่บาตรอะไรอย่างนี้ผู้หญิงนะส่วนมากจะใส่บาตร ผู้ชายก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ วัดป่าเลยวัดป่าครับเดี๋ยวผมจะไปอ่านดูเดี๋ยวเช็ดกล้องก่อนนะ โอ้ยมันตัวไหนว่ากล้องแท้กล้องเทียม กล้องหลังกล้องหน้าไม่รู้อันไหน <laughs> พาดสาธุอุดมสมบูรณ์ หลวงปู่หลวงพ่อให้ถูกหวยเถอะงวดนี้เพราะว่าจะซื้อ23ผมซื้อไว้แล้วแหละ93หวย93เนี่ย93อุ้ย สังกระจายครับพระมหาสังกัจจาย มาเห็นเนี่ยก็ให้ลูกแบบไม่ใช่ให้ลูกลงพุงนะให้ลูก อิมมีพี่มัน <laughs> ถูกหวย <laughs> อยากยังก็ได้กิน คนเราไม่มีโชควาสนาเนาะจะขอพรวิงวอนอะไรมากมายมันก็ไม่มีหรอกคนเขามีเขาก็ไม่ มันเกี่ยวกับการทำบุญไหม บางทีก็ว่าคิดว่าเกี่ยวบางทีก็ว่าไม่เกี่ยว ทำบุญมากแล้วก็จนเองสิ ถ้าเรามีเงินมีทองเยอะแยะเราทำทำได้ ช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือคนยากคนจน ทำบุญในวัดบ้างทำบุญให้บรรพบุรุษบ้าง นี่ แจ่มเลย พระพุทธเมตตาญาณวิเศษสาธุ สาธุสาธุ นี่ก็วัด สมัยนี้ นับถือพระไตรปิฎก นับถือพระรัตนตรัย เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนเรา พระก็คือตัวแทนนั่นแหละก็เหมือนเราทำหน้าที่เป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าเนาะ อยู่ที่เขาจะปฏิบัติ ดีปฏิบัติชอบมันขึ้นอยู่กับตัวเขานะถ้าเขาชอบปฏิบัติดีเขาก็ได้บุญนะ ได้สำเร็จพระอรหันต์อะไรพวกนี้ ถ้าไม่ดีก็สังคมแบบ ก็สังคมเขาก็นี่รับรู้ก็ตามที่นี่ตามที่มีข่าวเยอะๆเนาะ นี่สิครับ สุรินทร์ก็ถิ่นช้างใหญ่เนี่ยคือช้างเขาปั้นเสร็จแล้ววันนั้นเขาเชื่อมนะ ผมเห็นเขาเอาลวดเชื่อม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 ปฏิดปะต่อปฏิดปะต่อ วัดป่าโยธาประสิทธิ์นะ จำได้แล้วชื่อวัด <laughs> ไม่ใช่จำได้เราอ่านอะไรถึงจะจำ วัดป่าโยธาประสิทธิ์นะครับ จังหวัดสุรินทร์ นี่ อาเจียงนะครับอาเจียงเจียงสีเผือกด้วยนะ งาม ปั้นได้สวยมากเลยให้เขมรมาดูเป็นตัวอย่างเนี่ย เขมรปั้นได้ไหม ของเขมรเนี่ยงานหยาบอันนี้งานแท้เนี่ยโอ้ขอจับหน่อยนะ ก็ทำเก่งมากเลย คนที่เขาทำดูเห็นเขาเชื่อมแบบเหมือนเขาจะ ไม่ใช่คนมีอันนี้แต่ก็ทำแบบ ยอมรับนะครับเก่งจริงๆเลย ผมนี่ไม่ได้ขี้เล็บเลย <laughs> ขี้เล็บเขาเลย วัดป่าโยธาประสิทธิ์เส้นปราสาทนะครับเส้นอำเภอปราสาทออกจากสุรินทร์ก็มราชภัฏมเกษตร ตรงนี้ก็อาเจียงใหญ่นะอาเจียง ดูชัดยังเอ่ย <laughs> มันไม่มีแดดหรือเปล่า <laughs> มันไม่มีแดดเลย สอน เมื่อไหร่เราจะถูกหวยซื้อหวยจะไม่ถูกสักที คนอะไรจะดวงซวยขนาดนั้นเนาะ ซื้อหวยแบบ ทั้งปีไม่เคยถูกสักงวดนะ ตั้งแต่แบบโควิดมาเนี่ยก็ไม่เคยถูกหวยเลยนะ ผมซื้อทุกงวดแหละผมไม่ได้ซื้อใต้ดินนะผมซื้อแต่ลอตเตอรี่ ใต้ดินก็ซื้อบ้างละครั้งสองครั้งแต่ก็ไม่ถูกเหมือนเดิม ลอตเตอรี่ซื้อแบบ3 ใบ 4 ใบ 5 ใบก็ซื้อ แต่ว่าไม่เคยถูก มีแต่ ซื้อแบบกลับ <laughs> แบบกลับก็ โอ้ วัดป่าโยธาประสิทธิ์นะเนี่ยข้างหน้าวัดป่าเลยผมอยู่ ตลาดนัดย้ายไปหมดแล้ว ผมยังอยู่ โอ้ยังได้กลิ่นปลาหมึกย่างเลย วิวธรรมชาติมันแบบว่ามันอลังการ ต้นไม้ ต้นยางต้น มะค่า Smell fish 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 smell fish YouTube ไม่ดันแล้วไม่มีคนชมเลยมันปกติคนจะชมปื๊ดปื๊ดปื๊ดเลยนะ เนี่ยเขาไม่ดันให้แล้วเพราะช่องมันไม่ปังช่องมันไม่มีอะไรน่าสนใจ คนก็ถึงยกเลิกไม่ทำ YouTube มันได้เงินช้าได้เงินน้อย บางคนก็เลิกทำเขาทำแบบ Facebook มันได้เงินไวกว่า ได้เงินเยอะกว่าเขาว่างั้นพอรันแป๊บเดียวเขาผ่านแล้วเขาสร้างรายได้แล้ว ตึ๊กๆเขาเต้นโชว์ยึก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 ยักยักเขาก็ได้ละตังค์ Facebook อะ เปิดหมดมืออาชีพผมเปิดเหมือนกันแต่เปิดไม่ผ่านนะเปิดผ่านเลยแต่ปิดปิดเปิดเปิดนะ หมดอาชีพอะผมเปิดเมื่อก่อนใหม่ๆผมไม่รู้ว่ามันสร้างรายได้นะ ผมเปิดแล้วโอ้ยคนดูเยอะมากเลยคลิปสั้นนะ แล้วไปไปมาไปปิดทิ้งปิดทิ้งเปิดแล้วก็ปิดทิ้งทุกปีทุกปี อันนี้ก็เปิดใหม่เลยทีนี้ไม่ปิดแล้วจะเปิดทิ้งไว้เลยล่ะ เนี่ยครับหลวงพ่อ ครับใครอยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวครับอยู่ใกล้สุรินทร์ ของดีมากมายในเมืองสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ ห้วยแสนงมาเที่ยววัดป่า โยธาประสิทธิ์ มาอบสมุนไพรนะถ้าใครสนใจจะอบสมุนไพรก็มา วัดป่าโยธาประสิทธิ์ อยู่ใกล้ๆเนี่ยเส้นประสาทนี่แหละ มหาวิทยาลัยราชภัฏ เลยมาหน่อยหนึ่งก็ถึงแล้วราชมงคล <laughs> อยู่ติดกันนะครับ หลวงพ่อเจ้าขา ช่วยแผ่เมตตาลูกหน่อยได้ไหม ลูกนี้อาภัพอับโชคหรือไร ทำช่องนานไป ไม่ได้เงินสักบาท คนที่พบ มันใหญ่มากบางทีก็น่ากลัวนะเปลี่ยวนะ แบบว่ามันทางมันเข้าได้ง่ายเนาะ มหาลัย บ้านพักแบบ ครูอะไรอย่างนี้ก็อยู่ห่างๆด้วยนะ แบบปลูกอะไรกินได้เลยบ้านพักครูแบบ บริเวณกว้างแต่ละหลังเนาะปลูกแบบว่าปลูกผักปลูกอะไรกินได้เลยอ่ะเหมือนอยู่อุ้ยแต่ครูคนไหนขยันแต่เขาก็ปลูกนะ เขาปลูกทุกไอ้นี่เลยอ่ะไม่ต้องซื้อกินเลยนะพวกผัก พวกอะไรนะ คือซื้อแต่กับข้าวอย่างเดียวขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะพวกกล้วยอะไรพวกนี้ปลูกได้หมดเลยอ่ะก็ปลูกไว้เนาะ ไม่ต้องซื้อเลยอ่ะ เงินเดือนอยู่เต็มๆเลยอ่ะ <laughs> ซื้อแต่กับอย่างเดียวอ่ะพวกผักพวกอะไรเนี่ยมีเยอะแยะเลยก็ปลูกอ่ะปลูกกิน อันนี้วิทยาลัย ว่าจะไปดูเขื่อนนะ จะไปดูเขื่อนนะ อ่างเก็บน้ำใหญ่มากเลยบอกว่ามีคนบอกว่าให้นักศึกษาขุด มันใหญ่เนี่ยก็ให้นักศึกษาขุดทุกปีก็อย่างเงี้ย ขุดเองเลยอ่ะมีแต่นักศึกษาขุดทุกปีนะขุดทีละนิดทีละน้อยจนว่าได้บริเวณเนี่ย <laughs> เป็นร้อยไร่ ผมอยากจะเชื่อเลยนะมีคนบอกอย่างเงี้ยนะ บายบายครับสวัสดีครับขอโทษด้วยถ้ากล้องไม่ชัดอ่ะ